เธอนอกจากของเยอะแล้วรสชาติดีการันตีเพราะชิมมาหมดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว แล้วคิดดูว่ากินได้แบบบุฟเฟ่ต์อะกินเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือมื้อค่ำของโรงแรมนี้ฟินสุดๆ มีหมอกตามแนวภูเขานะคะ
ねえ、ดีมาก
แล้วก็คิดดูถ้าตรงเนี้ยภูเขาเนี่ยล้อมรอบเนี่ยถ้าเปลี่ยนสีอะจะสวยขนาดไหน
ดีมาก โอ้โหสวยมากแน่นอน
ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวนิโกะนะคะ แล้วก็กำลังหาที่พักดีๆ อาหารอร่อยๆ วิวดีๆ บรรยากาศดีๆ ก็แนะนำโรงแรมนี้นั่นเองนะคะ
ดีมาก どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดีはいはい
วันนี้นะคะเราจะมีโรงแรมที่นิโกะ
はいよね
เรียกว่าเป็นสถานที่ที่คนไทยชอบมากใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก็จะมาไปเช้าเย็นกลับจากโตเกียวก็ได้ แต่หลายๆคนก็อยากจะพักมีโรงแรมดีๆไหมวันนี้เรามีโรงแรมที่บริการดีมาก
ね
อาหารดี เครื่องดื่มดี วิวดี ห้องดี มารวมไว้ในคลิปนี้ ถ้ามาเที่ยวนิโกะอยากแนะนำให้พักที่นี่
はいよ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า
行きましょう。
เดี๋ยวมาเริ่มจากการดูห้องก่อนนะคะ เพราะว่าโรงแรมนี้นี่คือรวมสุดยอดไปหมดเลย ห้องก็สุดยอด อันนี้คือทางเข้าก็ใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
มาก ใหญ่ขนาดที่แบบสามารถออกกำลังกายได้เลยนะ <laughs> แล้วแบบมีกระจกกระจกนี่คือกิ๊กจะยืนออกกำลังกายตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ ขวามือของทุกคนเนี่ยจะเจอกับนี่อ่างล้างหน้านั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็แปรงแปรงฟงแปรงฟัน ส่วนในนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยจะแยกกันเป็นสัดส่วนนั่นเองนะคะ แยกเปียกแห้งเลยแต่ว่าจะไม่มีอ่างอาบน้ำเป็นเพราะว่ามีองเซ็นนั่นเองนะคะ
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็ใหญ่โต
เนี่ยใหญ่มาก
แต่ไม่พออ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงห้องนอนนี่ทางเดินแบบดูกันแบบเรี
โอ้โห
ยวๆนี่แล้วมี step ขึ้นไปเป็นเสื่อทาตามิ
โอ้โหสวยมาก
นี่สองเตียง ใหญ่มากใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
มีความ modern บวกกับความเป็น Japanese นะคะเห็นปะเขาเอามาผสมกัน
เนี่ย สวยนะ
reform เรียบร้อยแล้วใหม่กริบกลิ่นยังใหม่อยู่เลย
เนี่ย
พื้นยังกลิ่นทาตามิใหม่อยู่เลยนะ
อืม
โอ้โห เตียงนี่คือเตียงใหญ่ๆ จริงๆเตียงนี้เนี่ยถ้าเป็นปกติก็นอนได้สี่คนเลยนะ เออแต่นี้นอนสองคนนะคะ
<laughs> นอนได้
แล้วก็ตรงหัวเตียงเนี่ยจะมีพวกปลั๊กปุ่ม control ต่างๆถือว่าสะดวก
เนี่ย มีเยอะ
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ แต่เราต้องพาดูเร็วๆ เพราะว่าโรงแรมนี้ของเยอะเนาะ มาไปเตียงไม่ไปเตียงหรอกมาตรงปลายโซฟาดีกว่าจะมีเกี่ยวกับพวก amenity เมื่อพวกของอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับพวกน้ำทีวีอะไรต่างๆนะคะ ตู้เย็นก็จะอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อย
ให้อยู่
สวยนะ
อืม
แบบสีดูดีมากเลยไม่พอนี่โซฟาใหญ่มาก
โซฟาใหญ่มาก
ใหญ่มาก เอาจริงนอนได้อ่ะเดี๋ยวนอนให้ดู กิ๊กสูงร้อยหกสิบเอ็ดนอนสบายสบาย
นอนสบายนะ
สบาย ชิลมาก คือนอนเนี่ยดูดิขาเหลือเหลือ แล้วมีสองโซฟานั่นเองนะคะ ถือว่าดีจริงๆ ห้องนี้เนี่ยเหมาะกับสายปาร์ตี้มากๆ เพราะว่าสองคนนี่คือแบบนอนเหลือๆกันไปเลย แล้วตรงนี้ก็ยังมีปลั๊กอีก
จริงเหรอโอ้
ปลั๊กเออปลั๊กเยอะมากห้องนี้แบบปลั๊กเยอะมาก
สุดยอด
และที่สำคัญกิ๊กชอบมากตรงที่ไฟเยอะ เห็นปะห้องนี้ค่อนข้างที่จะดูสว่างนะคะ แต่ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีไฟอะไรเงี้ยให้เยอะ และนี่ชอบตรงนี้ เขาจะมีระเบียงระเบียงใหญ่
โอ
ออกมาที่ระเบียงนะคะระเบียงใหญ่มาก
้ ใหญ่มาก
โอ้โหแล้วดูวิวตรงระเบียงแบบ
สุดยอด
สวยมากทุกคน
สวยมาก
ฝั่งตรงข้ามของเรียวกังของเรานะคะจะเป็นเรียวกังอื่นโรงแรมอื่นทางนั้นเลยไม่ใช่บ้านเรือนเลยเนี่ยมองเห็นแบบได้ชัดเจนมากแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะตัดด้วยแม่น้ำนะคะแต่จากห้องเราเนี่ยทุกคนดูมองเห็นสะพานเห็นแม่น้ำแล้วใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
โอ้โห
เห็นปะ สวยด้วย
โอ้本当だ。
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนั่นเองนะคะถือว่า สวยมากแล้วคิดดูถ้าตรงเนี้ยภูเขาเนี่ยล้อมรอบเนี่ยถ้าเปลี่ยนสีอะ
ดีมาก
จะสวยขนาดไหน
โอ้โหสวยมากแน่นอน
บรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้แบบช่วงเย็นๆอากาศแบบชิลๆเย็นสบายจะเอาเครื่องดื่มมาดื่มตรงระเบียงก็ได้ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ
ね。
หรือว่าจะไปนั่งดื่มในห้องอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้แน่นอนแต่ว่าโรงแรมนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าตรงที่ชั้นหนึ่งนะคะเขาจะมีชุดยูกาตะด้วยมีหลายสีหลายไซส์นะคะสามารถไปหยิบได้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเปลี่ยนชุดยูกาตะกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ล็อบบี้มีอีก special ยังไม่หมดไปเปลี่ยนชุดกัน
ね。あやん。
ตอนนี้เราลงมาที่ชั้น บี สอง นะคะ ชั้น บี สอง นี่จะมีออนเซ็นจะแยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะบรรยากาศแบบดีมาก
ดีมากเนาะ
แต่ถ่ายข้างในไม่ได้นะเพราะว่าเป็นออนเซ็นแบบเราก็ไม่ใช่กับคนอื่นเนาะแยกหญิงแยกชายแต่ว่าได้เห็นวิวแม่น้ำใกล้มากอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองแต่ตอนนี้แบบเดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนที่รู้สึกว่า special กินอยู่ดียังไงก็ชอบไปแช่น้ำกัน อาจารย์ ไปไหนคะ
หืม
ไปไหนคะ
มีลาวน์นะครับ
มีเลาส์นะคะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ใช่ ชั้นหนึ่งมีลาวน์
โอ้โหเดี๋ยวไปดูเครื่องดื่มกันดีกว่า
เน
โหทุกคนอันนี้คือเบียร์สดไฮบอล เบียร์สดโอ้โหเพียบแล้วยังมีไวน์ด้วยตรงนู้นเหรอ
ใช่มีไว้แล้วก็มีซุป
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นไวน์นะคะโซนนี้มีน้ำชาด้วยจ้าใครไม่ดื่มเก๊กฮวยบูดนะคะน้ำชาก็มี soft drink ก็มีด้วยนะ
ใช่มีด้วยครับ
เห็นทุกคนตรงนี้จะเป็น soft drink นะคะตรงนู้นจะเป็นกาแฟกาแฟสดโอ้โหอลังการยังไม่หมด ตรงนี้มีไอศครีม กินฟรีด้วย
นี่
สุดยอดอันนี้เป็นไฮโบลนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยดื่มแบบไม่อั้นเลยนะจะดื่มทั้งหมดกี่แก้วก็ได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะจนถึงสี่ทุ่ม
โอ้โห
โหดมากห้าชั่วโมงดื่มได้ไม่อั้นเบียร์สดก็ไม่อั้นไวน์ก็ไม่อั้นไฮบอลก็ไม่อั้น คำปา
乾杯。
ย ตอนชั้นหนึ่งนะคะจะมีโซนให้เรานั่งบรรยากาศสวย
สวยมาก
มาก สวยมากจริงๆแล้วคิดดูดิว่าเก๊กฮวยบูดอ่ะกินอยู่ดีอ่ะตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอ่ะถ้าไม่เมานี่ขาดทุนนะ
<laughs>
<laughs> อาชอนอีกที
ยัง
โอ้โห นี่คือคัดสรรมาแล้วขนาดมาเที่ยวนิโก้นะคะ มาค้างนิโก้ก็ยังไม่ไหวกินอยู่ดีนะคะคุ้มจริงๆ ตรงนี้จะเป็นโซนซาชิมินะคะ เยอะมากเลยทุกคนดูนี่ เริ่มจากอันนี้จะเป็นปลามากุโระนะคะ แบบกินได้แบบไม่อั้นแกคิดดูดูนี่อุ้ยปลาสดๆ
ไม่กลับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งหวานในโหนี่เราแบบพาดูเร็วๆเลยนะ อันนี้จะเป็นแซลมอนนะคะ กินได้ไม่อั้น โอ้โหปลาเขามีให้แบบเยอะมากเลยนะ เห็นปะหลากหลายมาก นี่แต่ว่ายังไม่พอจะมีความแบบตะมุตะมิแต่อันนี้ก็น่ากินนะ มีชีสกับแซลมอนนะคะ ซูชิคือมาทุกหน้า อันนี้จะเป็นหน้ากุ้ง ตามต่อมาด้วยนี่จ้า อันนี้จะเป็นปลาซาบะ ใครชอบปลาซาบะเชิญกินได้เลย แล้วก็จะมีแซลมอนซูชิแซลมอนฉ่ำๆจัดจุกๆขนาดนี้ แล้วไหนจะซูชิปลาหมึกก็มี โอ้โห นี่พาดูแบบเร็วมากเลยนะ โอ้โห ปลามากุโระนะคะ ปลาทูน่า แกซูชิซาชิมิมีครบ
แล้วก็ยันนี้ดังโซบะนีระ
อ๋อโซบะนีระอันนี้เป็นของย่านนี้ใช่ไหมพี่จิ
ใช่
ย่านนี้ดังเหรอคะ
ใช่ยันนี้ดังนะครับ
อ๋อโซบะนีระใช่อันนี้นี่คือเราสามารถทำเองได้
ใช่ทำเองนะครับให้อุ่นแล้วก็ใส่ซุปนะครับ
อ๋อดีจังเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกเทมปุระนะคะเขาจะทอดสดๆใหม่ๆแบบนี้
ใช่เทมปุระโยซา
ว้าว อุ้ยทุกคนนอกจากมีเทมปุระตรงนี้มีเกี๊ยวซ่าทอดร้อนๆมาให้ด้วยค่ะมันน่ากินมาก ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโซนเนื้อนะคะ ใครที่ชอบเนื้อนี่คือแบบว่าเชฟยืนอยู่ตรงนี้เลยจัดให้แบบใหม่ๆ และทุกคนดูนี่มีหอยเชลล์โซนนี้นะคะ นี่อยากให้ทุกคนได้เห็นมากเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหอยเชลล์ปลาหมึกกุ้งนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ตรงโซนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปแบบ
ใช่ steam ที่โทนะครับ
steam ใช่ใช่ปะ steam ที่โต๊ะเลยเหรอ
ใช่โต๊ะเองนะครับ
โอ้ยดีมาก
ใช่สุดยอด
ทุกคนแล้วมาโซนนี้ โซนนี้คือเด็กๆชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งทอดนะคะ
เฮ้ยคุณต้นน่ากินมาก
มันฝรั่งก็คือแบบฉ่ำๆนี่ไก่คาราเกะรวมถึงปอเปี๊ยะทอด ปีกไก่ทอด แกดูนู่นโอ้โหปีกไก่ทอดก็คือแบบน่ากินมาก โซนสลัดก็คือแบบอลังการไม่ได้มีฝั่งเดียวนะนู่นมีสองฝั่ง เยอะมาก ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนแบบผลไม้ผลไม้แน่น นี่แล้วขนมหวานมา ยาวๆเลยนี่ขนมหวานแบบมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับวุ้นนะคะ หรือว่าใครชอบกินพวกเค้กอะไรเงี้ยค่ะอ่าเค้กก็คือแบบเยอะ อันนี้จะเป็นวาราบิโมจิ จะเป็นขนมญี่ปุ่น อันนี้กิ๊กชอบอร่อยทุกคน ทุกคนดูนี่ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้แบบเขาอยู่ในซึ้งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือพุดดิ้งที่เขาแบบว่าอุ่นอยู่ในซึ้งเลย น่ากินมาก ทุกคนแล้วยังไม่หมดดูไอศครีมดิ คุณพระนี่ชาเขียว สตรอเบอร์ลงสตรอเบอรี่คือแบบน่ากินทุกอย่าง
มีซอฟต์ครีมด้วย
มี soft cream ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห นี่จ้ะ soft cream ก็มี เฮ้อ นี่มิจิชอบมากอะเนี่ย <laughs> มาเข้าสู่อาหารค่ำนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราพาดูห้องอาหารแล้วก็พาดูอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เยอะมาก
เยอะมากจนเลือกกินแทบไม่หมดเราก็เลยเอามาเต็มโต๊ะแบบนี้
โอ้โหสุดยอด
<laughs> คือเอามาเยอะมาก อันนี้จะมีแซลมอนนะคะ กุ้งหวานแล้วก็ปลามากุโระนะคะ แล้วคิดดูว่ากินได้แบบบุฟเฟ่ต์อะกินเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือมื้อค่ำของโรงแรมนี้
เนี่ย
ไปลุย อืม อร่อย กินบุฟเฟ่ต์ต้องกินอย่างนี้
โอ้โห
กินฉ่ำๆอืม อร่อยมาก สดมาก ทุกคนต้องมาว่ะ เวลามาเที่ยวนิกโก้เนี่ย ไปเช้าเย็นกลับโตเกียวไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราจะต้องมาพักโรงแรมนี้
เนี่ย เนี่ย
อือหือ
ดีมาก
เดี๋ยวลองปลามากุโระนะคะ สองชิ้นเลย
ส่งจริงด้วย
เมื่อกี้ปลาแซลมอนแบบเนื้อว่าดีแล้วอะแบบมีไขมันแทรกดีมากอะ อืม อร่อยเยี่ยมแล้ว steam มาด้วยไม่ใช่ดู steam ว้าวหอยเชลล์แน่นๆ
ยัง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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อน
อาหารกินได้แบบไม่อั้น จริงๆนะคะ เราจะมี บุฟเฟ่ต์เก๊กฮวยบูดหรือว่าแอลกอฮอล์ไม่อั้นด้วย แต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่คราวนี้เนี่ย ที่เราเมื่อกี้ใช่ป่ะห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอ่ะดื่มเก๊กฮวยบูดได้ไม่อั้นอ่ะ เราก็เลยแบบไม่จ่ายเพิ่มจ้ะเดี๋ยวกินเสร็จเราก็ลงไปดื่มต่อ
เนี่ย ใช่ ดีกว่า
<laughs> แบ่งเวลา ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราดื่มที่นี่ เดี๋ยวก็กินได้น้อยอะไรเงี้ย เราก็กินเยอะๆแล้วไปดื่มต่อ คุ้ม ไป
คุ้มคุ้มคุ้ม
ลุย หืมของกินเต็มโต๊ะจริงๆว่ะ
ใช่เทนโต
ไม่จีจะกินอะไรเนี่ย
กินสเต็ก
นี่สเต็กนะคะนี่จะเป็นแบบว่าเนื้อ
สเต็ก กินกับวาซาบิ
อุ้ยเขาย่างมาร้อนๆใส่วาซาบินิดหน่อย
ใช่
เป็นไง ได้ปะ โอ้โห
ใช่ใช่
<laughs> ชิ้นใหญ่ ทุกคนดูอาหารเรานี้มาทุกอย่างเนี่ยเมื่อกี้เกี๊ยวซ่าเขาทอดมาแบบร้อนๆเราก็เลยแบบอ้าอยากกิน แล้วพอตอนเดินอยู่นี่จะสปาเกตตี้เพิ่งออกมาร้อนๆอ้าอยากกิน แล้วนี่ยังมีโมสึนาเบะเครื่องในตุ๋นเห็นอะไรอ้าอยากกิน สรุปก็คือ เห็นอะไรก็แบบอยากกินไปหมดอ่ะเอาจริงๆ
ใช่
เนี่ยแล้วแบบนี่โชว์ลำโพงนะคะ เขามีด้วยอ่ะ อืม
ร้อนนะระวังนะ
อืม อร่อย ฉ่ำมาก อืม ทุกคนมาดู steam กัน อืมน่ากินมาก
โอ้โหสุดยอดน่ากินมาก
คืออาหารของที่นี่ต้องบอกก่อนว่ารสชาติดีหมดเลย ดูจากสังเกตจากโต๊ะเรากินเรียบร้อย
หมดแล้วครับ
<laughs> กินหมดไปหนึ่งชุดแล้วเรารอ steam กินนี้เสร็จเดี๋ยวไปเอามาใหม่ เธอนอกจากของเยอะแล้วรสชาติดีการันตีเพราะชิมมาหมดโต๊ะเรียบร้อยแล้วอร่อยทุกอย่างเลย คือแบบว่าอย่าง detail เล็กๆอย่างพวกเกี๊ยวซ่าอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะเอาจากเมืองอะไรนะแม่จี
อุตโนมิยะ
อุซุโนมิยะเพราะเมืองนั้นเนี่ยเกี๊ยวซ่าดัง
โยดานะครับ
แต่ละอย่างแบบว่ามีดีท่ง detail อร่อยตัวใหญ่ อันนี้เราจะกินกับพอนสึนะคะ
ポン酢
อืม ดูหอยเชลล์กินได้ไม่อั้นนะคะ โห อร่อยมาก แนะนำต้องพักโรงแรมนี้
หืม
มีคนไปเอาของหวานมาจ้า
だってไม่จะเป็นตัวเต็มมือบ้าง
ตัวแทนหมู่บ้าน ตอนนี้มันเกินตัวแทนหมู่บ้านแล้วเธอ
ตัวเต็มมือบ้างก็กินได้ทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นแอปเปิลพายยังร้อนๆอยู่นะครับแล้วก็
เฮ้ยแอปเปิลพายเหรอ
ซอฟต์ครีม
โอ้โห แอปเปิลพายนะคะทุกคนยังร้อนๆกินกับ soft cream นะคะ
อัน นี้ พิเศษของมิช
ดูไม่ทันเลย เข้าปากอย่างเร็ว ดูไม่ทันเลยจริงๆ สายหวานนะ เป็นไง
อืม
ใส่ปะ
อร่อยแอปเปิลพายอร่อยมากแล้วก็กินกับซอสครีมก็อร่อยสองเท่านะครับ
ปล่อยสองเท่าเลยนะคะ ไป เดี๋ยวรีบกิน รีบนอน พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า
ไม่ จริงเหรอดูไม่ไม่ใช่เหรอ
ก็อาจจะไปดื่มอีกนิดหน่อยแต่แค่ไม่ทายไง <laughs> ไป เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า ความคุ้มยังมีอีก ไอ้บายเอสมี
แต่ช่วงนั้น
โอไฮโอ
おはようございます
ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ
นี่ อาหารเช้านะครับ
ได้มาห้องอาหารเช้าเหมือนเดิมบรรยากาศสวยมาก
นี่
แล้วก็อาหารเยอะด้วย และที่สำคัญมีอะไรไม่ใช่
อาหารเช้า โอ้ ข้าวหน้าปลาดิบไข่เส้นดง
โอ้โห ไข่เซนดงนะคะทุกคนสุดยอดมาก
มีหอยเชลล์แซลมอนกุ้งหวานมีอะไรได้แบบนะครับ
เออใช่ที่นี่แบบเลิศตรงที่แบบมีหอยเชลล์ด้วยทุกคนแต่ลองให้มิจิกินนะคะ
นี่ แล้วก็
อันนี้คืออาหารเช้ากินได้แบบบุฟเฟ่ต์เลย
ใช่แต่มีปัญหาว่าไม่ถึงข้าว
<laughs> อันนี้เราเลือกกินเองได้
อืม หอยเชลล์กุ้งหวานหวานมาก
กุ้งหวานดีตรงที่ถ้าเป็นที่อื่นอะแบบว่าเราต้องมานั่งแกะนะมิจิเนาะ
เนี่ย อืม
เหมือนเมื่อคืนอะไรเงี้ยเป็นกุ้งแบบเป็นตัวตัวเนาะ
เนี่ย
แต่ตอนเช้าคือแบบแกะมาให้แล้ว
ที่นี่แก่แล้ว อืม
กินอย่างเดียว
ดีมาก
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก
ใช่ จริงๆอาหารเช้ามีหลากหลายแต่ว่าเราพวกเราอะชอบกินเนี่ยพวกเนี้ย ไข่ออนเซ็นอะไรเงี้ยนะคะ สลัดตอนเช้าแล้วอันนี้น่ารักมาก
เนี่ย เนี่ยปลาย่าง
เนี่ยปลาย่างนะคะเขาจะมีที่อุ่นให้เราด้วยนะเห็นปะ
เนี่ย
เราสามารถกินปลาย่างได้แบบร้อนๆนะคะ เอออันนี้ดีมากเลยนะข้าวหน้าปลาดิบกับปลาย่างมาเจอกันชีวิตดีๆเนาะ
<laughs>
อือหือ ร้อนร้อนเลยอะ
โอ้ลองแล้วเหรอ
ร้อนแล้ว
โอ้โหดีมาก
อร่อย อร่อยมากเลย อืม คิดว่านะคะโรงแรมเนี้ยเขาจะใส่ใจเกี่ยวกับพวกเรื่องอาหารนอกจากจะเยอะแล้ว อร่อยด้วยแล้วก็รวมถึงมีความสดใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยปลาย่างลูกค้าก็ต้องกินแบบร้อนๆ อย่างตอนเย็นเนี่ยอะไรที่เป็น steam เขาก็สามารถ steam ได้ที่โต๊ะเลย
ね อร่อยมาก
ถือว่า เออดีมากเลยนะแล้วก็อร่อยทุกอย่างเนี่ยตื่นเช้ามาก็รู้สึกทันทีเลยว่าอ้วน
<laughs> เยอะ
เออกินเยอะเมื่อวานกินข้าวเสร็จไปนั่งดื่มต่อนะเพราะว่าดื่มต่อได้ถึงสี่ทุ่มใช่ปะ
นี่
รู้สึกว่ามาที่เนี่ยคุ้มค่ามากก็เตรียมใจไว้นิดนึงนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่เตรียมมาอาจจะใส่ไม่ค่อยได้นะคะแน่นเหลือเกินวันนี้ ไปแต่กินข้าวหัวคิดตามากแต่อร่อยอ่ะ กินไม่สะใจกินอย่างคนไทยต้องใช้ช้อน
ねกินจนดีกว่า
กินช้อนเห็นไหมกินช้อนมันจะแบบ ได้เต็มคำ อืม อร่อย เมื่อกี้เพิ่งบ่นอ้วนเดี๋ยวค่อยลดทีหลัง
ไม่เป็นไรสนเจ้า โอเคทุกคน
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ
นี่ดีมาก
โรงแรมนี้ไม่ได้บอกชื่อเลยโรงแรมนี้มีชื่อว่า
Ooedo Onsenmonogatari Premium Kinugawa Kanko Hotel ยาวจัง
เข้าใจยังว่าทำไมกิ๊กถึงไม่พูดเอง <laughs> สำหรับกิ๊กถือว่าดีมากแล้วดูบรรยากาศตอนเช้าแบบฟินสุดๆมีหมอกตามแนวภูเขานะคะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำด้วย
<laughs> เน่ดีมาก ใช่
บริการก็ดีนะคะห้องก็ใหญ่ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวนิโกะนะคะแล้วก็กำลังหาที่พักดีๆ
เน่
อาหารอร่อยๆวิวดีๆบรรยากาศดีๆก็แนะนำโรงแรมนี้นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับแล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
ดีมาก บายบาย